สวัสดีครับ วันนี้มา แล่นรถ Taxi ว่าได้เงินครับมา หาจีบแม่ค้าแถวตลาดนัดเสนาครับ แล่น Taxi วันอาทิตย์วันนี้บ่มีคนครับ มาหาจีบแม่ค้าแถวตลาดนัดครับ แถวเสนาครับ นี่ครับตลาดนัด หมู่บ้านเสนาครับ นะครับ หาจีบแม่ค้ามาเลยครับ แล่นรถวันอาทิตย์บ่ได้เงิน ตลาดนัดเสนา ตลาดนัดใจกุ้งครับเสนา โอ้ยังไงว่าค่าทุเรียน ขายดีวะ
เป็นนี่นะดิ
ฮะ
ขายบ่เป็น
ขายเองด้วยเลยวะเนี่ย ฮะ
ขายบ่เป็น
ขายเองด้วยแล้ว หอม สวัสดียังสวัสดียัง นี่ครับเจ้าของตลาดสวัสดียัง สวัสดียัง สวัสดียัง พูดเลย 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 พูดแล้ว พูดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาให้พี่ เอาจริงพี่ก็ไม่สนใจ
พูดเลยแล้ว
พี่ตลก
แม่ค้าตลาดเสนามีแต่ภูมิงาม ขึ้นมา หาจีบแม่ค้ามาได้แล่นรถมาเลยกัน จีบแม่ค้า
นั่น
น้อง
ก็ผ่าตัวเองเนี่ย
มีทุกอย่างเลย
แล่นรถมาได้เงินหาจีบแม่ค้า
ขายผักได้กินผัก ขายผลไม้ได้กินผลไม้
หาจีบแม่ค้า
ข้าวรถพี่เขาให้ไง
บ่มีลูกค้า
ให้หอมหอมกินไหมลูก มันไม่กินหรอก นี่ให้ตัวโตเลยตัวโตกิน ปลาข้าว
ครับตลาดเสนาครับ ผ้ายางเบิ้งตลาดครับ แล่นรถบ่ได้เงินมาหาจีบแม่ค้า ครับ ตลาดกำลังไหว้ละ ตลาดไหว้แล้วครับ 2 ทุ่ม บ่ค่อยมีคน กำลังเก็บ
มาเลยเอามาเลยเขียนมาเลย
ไม่เอา 5 โล 10 โล
เอามากิโลกิโลไว้เขียนราคาไว้
นะ
สมมติเราปีกมา5 โลตับ5 โลอะไรเนี่ยเดี๋ยวไอ้ผมจะขายให้เพราะไปขายร้านมาตั้งคู่ทีนี้จะให้ตั้งคู่ไงขายได้เดี๋ยวขายให้
ถ้าพูดถึงว่าขายถ้ามันตั้งคู่ขายได้อยู่
ขายได้ไม่เป็นไร
เพราะรู้จักไก่ ดิ้งเอา
ตอนจบก็ตับ5 โลก็เอากลับบ้านเงี้ยแหละแม่แจ๋
เอาไปขายเอาเสียบขาย
เท่าไหร่ไม่รู้เสียเนี่ยไม่ได้ดูเลยพี่เหลือ60 กว่าบาทนะ
ลงมาแล้ว
60 กว่าบาทอ่ะ67 68 บาท พ่ออย่ามาถ่ายตอนที่หนูอ้าปากกว้างๆนะไม่เอานะ
อันนี้กำลังสิเก็บราคา บางไปหลายแล้ว ขอบคุณค่ะ ต้องมาตอนเจ๊งเพ้งอยู่นะคะ
ไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยถ้าบอกไม่ได้อะไม่เชื่อจริงไม่เชื่อเลยอะหลายเดือนหลายรอบ
ครับร้านนี้ขายดีครับเนี่ยขายเบิดเลยครับ เหลือตับอย่างเดียว ขายดีครับ นี่ก็เบิดแล้วร้านนี้ก็เบิดแล้ว ข้าวขายโลเลยแตงโม
ไม่จะลงช่องยูทูบ ขายอะไรล่ะ ไม่ให้หอม ลูกแสดง
ก่อนพี่อยู่ นี่เริ่มสูงขึ้นแล้วนะ โอ้หัวพี่ เนี่ย เอาหัวหนูก่อน เอาหัวหนู หัวหนูเริ่มสูงขึ้นนะ เงาเงา งัดเงาเงาเงางัด
คุณน้าเมียไม่มีเนี่ย
แต่พี่สาว
พอมึงอย่าไปเหล่เขาละอย่าไปหลงเขาลมมะพร้าวเขาละ
แม่ค้า
มองไปแล้วนะเนี่ย
แม่ค้าแม่ค้าบ่ให้เงินบ่มีเงินเล่นมวย
พอเขาบอกไม่มีเมียมองไปเลย
นั่น
ฮะ แม่ค้าบ่ให้เงินเสมอบ่มีเงินเล่นมวย
ขนาดเมียเขาน่ะเสื้อแดง
ไม่ใช่ น้องเหรอ คนที่มันสวยๆนั่นพี่สาวไม่พี่สาว
แฟนเขาสวย
คนสวยๆนั่นพี่สาว บอกแล้วกูบอกว่าอุ้ยมึงให้เมียขายแล้วไม่ใช่พี่สาว
เมีย
นี่ครับเจ้าของตลาดครับ
พี่สาวไม่ใช่เหรอ
ยายกุ้งเสียงดังครับเจ้าของตลาด
ใช่พี่สาวป่ะอ่ะพี่สาวมัน
เจ้าของตลาดเสนา
ไม่ใช่พี่สาวมันบอกอยู่ อ้าวหุ่นดีๆที่สวยน่ะกูบอกแหมลาเมียมามึงให้เมียมึงขายอย่างนั้นเลยพี่ไอ้พี่หญิงเขาบอกไม่ใช่หนูเป็นพี่สาว พี่สาวเขา
เมีย
สาวมันไอ้นี่กับแฟนไอ้คนนั้นไงแฟนไอ้คนนั้นน่ะเนี่ยไอ้นี่แฟน
แม่ค้าตลาดเว้าพื้นกัน
พี่สาวมันพี่สาว กูบอกแม่เมียมามึงไม่ขายแล้วอย่างนู้นอย่างงี้กูแซวมันไงไม่ใช่เจ๊ไอ้ผู้หญิงก็บอกหนูเป็นพี่สาวมัน เก็บผลไม้ก่อนดีกว่า
นี่ครับมาจีบแม่ค้าครับเดี๋ยวได้กินทุเรียนครับ เพื่อน Taxi บ่ได้กิน มาจีบแม่ค้าได้กินทุเรียน
อยู่ไม่ได้ขายทุเรียน
<laughs> จีบแม่ค้าขายผักขายทุเรียนได้กินทุเรียน บ่ค่อยหวานปะ
มันไม่หวานคนไหน เราจะแกงไหมล่ะหน่อไม้
ครับนั่งเก็บร้าน ซอยแม่ค้าเก็บร้าน
ไอ้ยำ
ครับเก็บร้านแล้วครับแล้วนะ เบิดเวลาแล้ว2 ทุ่มกว่าแล้ว พักยาพักกันแย่งมัน ฮะ
นะ
พักกันแย่งมันนะ
อย่างเงี้ย
นี่พักยัง
ฮะ
พักยังคุณ ฮะ
พักยอดสะเดา
ฮะ
ยอดสะเดา
นี่
ยอดสะเดาห่วย
เอาแม่ค้ายังคือว่าบ่ม่วนทำนะ
โอ้ยยอดสะเดา
แม่ค้าว่ากับบ่ม่วนมันตายแล้วน้องแม่นขายบ่ดี
ยอดสะเดา
นะครับ แม่ค้าโสดครับยังบ่มีแฟน นะครับ แม่ค้าโสดทุกคนครับบ่มีแฟนทุกคน มีแต่ผู้โสด
นะคะแล้วก็สด ถึงวังแต่คนโสด
ใช่ ใช่เอาแม่ค้าครับมีแต่แม่ค้าโสดครับ นะ เก็บร้านแล้ว
เอานี้มาเอาใส่นี่นะ
แม่ค้าร้านนี้มีแต่ผู้งามครับโสดทุกคน
เดี๋ยวหนูลืม
นี่ครับกำลังเก็บร้าน หมดลิ้นฟ้ากินกับลาม เหลืออะไรมาดีกว่า
พี่เด้อ พี่
ซอยแม่ค้าเก็บร้านครับ นี่ครับเจ้าของตลาดครับ เจ้าของตลาดนัด <coughs> ทุเรียนคือบ่ค่อยหวานวะ
ลูกนั้นไม่หวานเอาไหมกินไหมล่ะ
ฮะ บ่ดอก ลูกเมื่อกี้บ่หวาน
มันลูกนั้นมันเหมือนกระเทยกระเทย
ฮะ
เหมือนกระเทินกระเทิน
แต่มันก็สุกไว้แต่มันบ่หวาน
ใช่เพราะว่า มัน
ข้าวขายโลอะไรเนี่ย
โลร้อย
ฮะ แตงโมนะ แตงโมหรืออะไรเนี่ยข้าว
แตงโมครับ
ฮะ แตงโมอะไรเนี่ย ฮะ ทำอะไรเนี่ยฮะ ฮะหอม ทำอะไร
ดูนี้อยู่
ดูอะไรอ่ะ
ดูนี้
ดูอะไรตัวนี้ดูอะไร ครับเจ็บแป๊บเดียวเสร็จแล้วครับ ซอยกันครับหลายคน ราคาหลายคนครับ เมื่อวานก็ไม่ได้มา
ไปต่อยมวยกับปู่นะให้ข้าวไปต่อยมวยกับปู่
หืม
ให้ไปต่อยมวยกับปู่
ใคร
ข้าวอ่ะ เอาไหม
<laughs> ข้าวไม่เอาหรอก
ข้าวมันกลัว กลัวเจ็บ ไม่เหมือนไอ้หอม
นะครับตลาดนัดเสนา ครับ จีบ มาจีบแม่ค้าจีบแม่ค้าได้ นี่ครับ ได้กินผักครับ มาจีบแม่ค้ามาเนี่ยได้กินผัก ผักหลายครับ นี่ ครับผัก ได้ผักไปกินครับ นี่ครับได้ผักได้หญ้าไปกินครับจีบแม่ค้า นี่ครับเต็มท้ายรถ Taxi แล้วครับ นี่ครับ แล่น Taxi บ่มีคนมาเนี่ย หาจีบแม่ค้า ได้ผักไปกินครับ
แล้ววันนี้ใครดีนะ เฮ้ยเราแพ้ โอ้ยต้มหอมต้องไม่ได้ดอกอ่ะ สายพี่ยังไม่ได้ถ่ายบอกให้ พี่เอาของยังไม่ได้ถ่ายบอก ผมไม่ ของยังไม่ได้ถ่าย เร็วบาท
หอม หอม หอม
นะขอบนู้นขอบนู้นดีกว่าไม่ติด ไปได้ไปหนึ่งหลอดยาวติดอ่ะ ดีกว่าหลอดยาวตรงนู้นเนี่ย ถ่ายอะไรเขา เดี๋ยวเดินสายไฟเสียบจากนี้ไป นะเอาหลอดยาวเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาพรุ่งนี้ติดเลยพรุ่งนี้มาแล้ว จานเสร็จ รับด้วย ครับเดี๋ยวเจอของใหม่นะ
ล้างจานล้างจาน
แล้วอ่ะ พ่อบอลลังคาก็บ่ามานะ
ยังไม่ไป
พ่อ แล้วใครต้อง ตึง แค่กระโดด
วันอังคารยังอยู่เฝ้าบ้าน
ครับ เริ่มเงียบแล้วครับตลาดเก็บกันเบิดแล้ว เกือบเบิดแล้ว
<laughs>
ฮ่าฮ่า ใครแห้ง
วิถีแม่วิถีสมาคมแม่ค้าขายผัก
ไม่ใช่ เนี่ยนะ2 บาท
อุ้ยชอบแกมหนูหายไปไหน
แฟมิลี่เขายังมีถุง
ถ้า 2 บาทเอามาถุงผ้าดีกว่าเนาะ
ใช่แฟมิลี่เขายังมีถุงก๊อบแก๊บตลาดใช่นะจริง แฟมิลี่อ่ะเราไม่ต้องไปหานี่เลย
เหมือนเด็กน้อยกลัวตังหายอ่ะพ่อ หายางรัดมาดิ โป๊ะมากเลยเราอะ เนี่ยหมดเลยฝั่งเนี้ยละ
ถ้าเป็นห้างอ่ะมีอยู่แต่วันนี้มัน
ไปแล้วสิไปเล่นรถวัน นะจบแล้วจบซ้ำนี่ละ
ไป อันนี้เสร็จงานแล้วนะคะนั่งกินขนม
อ่า
เสร็จงานแล้วน้องๆจะกินนมเงินอาหารเห็นไหมบำรุงบำรุง
ครับนี่ครับหน้าตาแม่ค้าครับมาจีบแม่ค้ามา
บำรุงคะ
มาจีบแม่ค้า
ก็จะบำรุงฮะ
พ่ออย่าซูมใกล้
บอลบ่ชัด
ไม่ชัด
พ่ออย่าซูมใกล้เดี๋ยวสิวจะเห็นสิวพ่อ
ครับ หน้าแม่ค้
พอซูมชัดเดี๋ยวมันจะเห็นสิวรูขุมขน รอยตีนกากะอะไรแบบเนี้ย
อะไรครับ ซ้ำอีกแล้วครับมื่อนี้ จบ
ไม่ให้ดูไง
หอมสวัสดีค่ะก่อน
ก็ป้าบอกไม่ให้ดูไง จะให้ดูได้ไงอ่ะ นะ
พ่อป๊าป๊า
ป้า
สวัสดีก่อน
มันก็แม่กูมาแอบดูว่า
บอกแล้ว เอา
นะ สวัสดีกันแล้ว
ป้าบอกไม่ให้ดูไง
แล้วสวัสดีก่อน
เอาไปฆ่าก่อนนี่วันนี้พ่อทิ้งก่อนเร็วเดี๋ยวก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดีก่อนแล้ว
สวัสดีก่อน
บ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อนไปจิ้ม
สวัสดีก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแล้ว
นี่หอมจะอยู่ในเนี้ยจะดูใน YouTube อ่ะให้แม่เปิดให้ดูบ๊ายบาย
เนี่ย
สวัสดีบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีแล้วสวัสดีสวย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อน
ส่งจุ๊บด้วยจุ๊บด้วยส่งจุ๊บด้วย
สวัสดีสวยแล้ว
หันหน้าดิหันหน้าด้วยดิ
เดี๋ยวให้แม่เปิดให้ดูนะหอมจะอยู่ในเนี้ยเนี่ยในอยู่ใน
แล้ว
เดี๋ยวหันหน้ามองก่อน
เนี้ย
หอมแล้วสวัสดีสวย
สวัสดีค่ะก่อน
สองนิ้วด้วยโอเค
เร็ว
สองนิ้วโชว์
เดี๋ยวไปแล้วเร็ว
ทางอันทางอำเภอเร็ว
เร็ว
พ่อไปอำเภอ
เร็วๆนี่
เลย
เนี่ยหอมจะอยู่ใน YouTube แบบเนี้ยเอาไหม
โอเค
ป๊าป๊าหนูอยากไปกินแตงโม
เนี่ย
โอเค
สวัสดีก่อน
สวัสดีก่อนเรียกกินสวัสดี
สวัสดีก่อนสวัสดีแล้ว
เร็วสวัสดีก่อนเรียกกินแตงโม
สวัสดีค่ะ สวัสดีแล้ว สวัสดีแล้ว
สวัสดีก่อนนี่กินแตงโม เอาไม่ได้ไม่ได้กินยังไงนะ
น่าอยากกิน
ไม่ได้
สวัสดีก่อนสวัสดีกันให้กิน
สวัสดีก่อนจะกิน
หาหอมจะอยู่ใน YouTube เนี่ยเดี๋ยวให้แม่กุ้งเปิดให้ดูไม่เชื่อ
สวัสดีก่อน
สวัสดีก่อน
ใช่ไหม
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
เร็ว
สวัสดีกันแล้ว
ตรงนี้ด้วย มือจับแก้มด้วยเอ้าเฮ้ยดึงยางทำไมน่ะหันไปทางโน้น
สวัสดีแล้ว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 
ดึงมาโน้นหันมองกล้องดิอายยางด้วยโอ้ย
สวัสดีแล้ว สวัสดีแล้วสวัสดีแล้ว
ไม่ไหวดึงยางด้วยโอ้ย
ขอบพระคุณมากๆครับที่ใช้บริการและติดตาม Tingtour แวนมวยไทยหรือ Tingtour เที่ยวทั่วไทย ครับกับขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ